สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะแรกนะคะจะมีเป็นพัสดุตีกลับมาเป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ทักไลน์กลับมาด้วยนะ เลขแท็กตามนี้นะคะ กล่องแรกนะคะนี่เป็นของน้องจากบึงกาฬนะคะ จะมีเป็นแบบเลมอนนะคะ สีชมพู1นะคะ เพชรนะคะ หัวแมวแล้วก็จะเป็นแบบหัวสุนัขด้วยค่ะ น้องยังไม่ได้อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นขนมปังไส้กรอกนะคะ หัวสุนัขจิ้งจอก แล้วก็จะเป็น headband คูมามินิค่ะ ของน้องจัดเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นโดนัทวัวนะคะ1ชิ้น แล้วก็หนูแฮมสเตอร์นะคะ อีก1ชิ้นค่ะ ของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ อย่างแรกจะเป็นแบบคุกกี้หมานะคะ ขนมปังหมา ไอติมโคนวิปครีมนะคะ ลูกท้อสายรุ้งนะคะ แล้วก็แพนเค้กกระต่ายนะคะ ข้าวโพดปลาไทยากิมินินะคะสนูปี้ฮะเก๋ากล้วยจิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหัวหมาแล้วก็ปลาโลมาด้วยค่ะ เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ อย่างแรกจะเป็นแบบเลมอนสีเหลืองนะคะ1ชิ้น จัมโบ้ bun อีโมจินะคะ medium bun อีโมจิ แล้วก็รองเท้าคาบิด้วยค่ะ ของน้องจากพัทลุงนะคะ ก็จะมีเป็นเลมอนนะคะ1ขนมปังหมานะคะ ลูกท้อสายรุ้ง แล้วก็กล้วยจิ๋วด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะมีเป็นแบบรองเท้าคาบินะคะ เพชรนะคะ แล้วก็พุดดิ้งไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ลูกท้อสายรุ้งด้วยค่ะของน้องจากอำนาจเจริญนะคะ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ1หัวสุนัขนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนางเงือกเด็กด้วยค่ะ ของน้องจากชุมพรนะคะ ก็จะมีเป็นครัวซองบิ๊กจัมโบ้นะคะ1ลูกท้อสายรุ้งนะคะ หัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ หัวแมว หัวแมวยูนิคอร์นนะคะ เพชร หัวสุนัขนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบโคอาล่าด้วยค่ะ น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลาย อย่างแรกเป็นเงินทอนด้านในนะคะ โดนัทยูนิคอร์นไซส์ใหญ่ แล้วก็ครัวซองบิ๊กจัมโบ้ค่ะ เป็นของน้องจัวสงขลาค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นโปสการ์ด GOT7 นะคะ1แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นที่รัดผมนะคะ JB แล้วก็ GOT7 นะคะ อย่างละชิ้น ที่แขวน GOT7 นะคะพวงกุญแจแท่งไฟ GOT7 แล้วก็จะเป็นแบบการ์ดแข็งนะคะ GOT7 แล้วก็มาร์กนะคะ อย่างชิ้น อันนี้เป็นแบบการ์ดใสนะคะ1ชุด อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นที่หนีบนะคะ ก็จะมีเป็น GOT7 JB นะคะ จินยองมาร์คยุกยอม แจ็คสัน แบมแบมนะคะ ยองแจครบเลยนะคะ ทั้งหมด7คน แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจการ์ตูนนะคะ ก็ครบเหมือนกันนะ ทั้งหมด7คนนะคะ ก็นี้จะมีเป็นกระดาษโน้ตด้วยค่ะ เป็นของน้องจากสุโขทัยนะคะ ก็จะมีเป็นครัวซองบิ๊กจัมโบ้นะคะ1อย่างต่อมาจะเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ นี่นะคะ กล้วยจัมโบ้2ชิ้น แล้วก็จะเป็นกล้วยจิ๋วนะคะ1ชินามอนนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ2ชิ้น2สี แล้วก็ลูกท้อสายรุ้งอีก1ชิ้นค่ะ ชัยนาทนะคะ ก็จะมีเป็นแบบพีชกาแล็กซี่นะคะ1โดนัทยูนิคอร์นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เลมอนนะคะ1เม่นสีสายรุ้งนะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบ ของแมวแก้วกาแฟมาใหม่นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นคัพเค้กนะคะไซส์เล็ก แล้วก็พิซซ่าไซส์เล็กสตรอเบอรี่ dip นะคะ กาแฟนะคะ แก้วช็อกโกแลตไซส์เล็ก พุดดิ้งครีมไซส์เล็กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบหัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ หัวแมว แมวยูนิคอร์นนะคะ หัวสุนัขนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นสไลม์1กระปุกด้วยค่ะ แม่ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นพายสับปะรดนะคะ1ชิ้น ครัวซองบิ๊กจัมโบ้นะคะ แล้วก็ผลเลมอนนะคะ1อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ นี่นะแก้วมังกร2ชิ้นค่ะ แล้วก็โดนัทยูนิคอร์นนะคะ1ชิ้น รองเท้าคาบินะคะ2ชิ้น2สี ปลาไทยากิมินินะคะ สนูปี้ หัวสุนัขจิ้งจอกมินินะคะ mini bun อีโมจิ แล้วก็เมลอน bun มินิอีก1ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสไลม์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบโปสเตอร์ GOT7 นะคะ1ชุดค่ะ ของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแก้วมังกรนะคะ1สับปะรดนะคะ1ชิ้น หนูแฮมสเตอร์นะคะ นางเงือกเด็กนะคะ2ชิ้นค่ะ สตรอเบอรี่ dip นะคะ2แล้วก็จะเป็นพิซซ่านะคะอย่างต่อมาจะเป็นแบบปูมินินะคะ อีก5ชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ เป็นของน้องจากสระบุรีนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นเคบับผลไม้นะคะ1ชิ้น แล้วก็ลิงตาเลิฟนะคะ ชินามอนนะคะ1ปลาไทยากิจัมโบ้นะคะ ไอติมสายลุงสายไหมนะคะ แล้วก็รองเท้าคาบินะคะ1อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแบบสัตว์มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบปลาโลมานะคะปลาวาฬนะคะ แล้วก็ คัพเค้กตาแบวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแมวน้ำนะคะ หัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ2ชิ้น หัวสุนัขนะคะ2ค่ะ แล้วก็เป็นแบบปลาหมึกมินินะคะ สตรอเบอรี่ไซส์เล็ก พีชขาวไซส์เล็กนะคะ ปลาหมึกนะคะ1แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบหัวสุนัขจิ้งจอกมินิอีก1ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาหลากสีค่ะเป็นของน้องจากน่านนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นพวกของไซส์เล็กแล้วก็ขนมที่มาใหม่นะคะสัตว์ที่มาใหม่ด้วยนี่นะคะ พวกนี้แล้วก็จะมีเป็นแบบหนูแฮมสเตอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแก้วมังกรนะคะ แล้วก็จะเป็นเซตม้ายูนิคอร์นนะคะ1เซตนะคะ แตงโมแบบชิ้นนะคะ1นางเงือกเด็กนะคะ อีก2ชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นของแถมสไลม์1กระปุกค่ะ ขอบคุณน้องทั้ง18คนมากๆเลยนะคะ